ใครกันคะที่จะติดต่อมาหาคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันก่อนนะ ขอดูพลังงานของตัวคุณหน่อยนะคะ อือหือ พลังงานของตัวคุณในช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ของคนที่รู้สึกเก็บตัว รู้สึกว่าอยากเก็บตัว รู้สึกว่าไม่อยากเจอใคร จริงๆคุณเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงนะ จากไพ่ที่ขึ้นมา หวงทุกอย่างค่ะ <laughs> เงินทอง เพื่อน แฟน หวง safe zone หวงความเป็นส่วนตัว คือไม่รู้ว่าจะหวงอะไรบ้าง แต่ว่าจากไพ่แล้วอะ เป็นคนที่ขี้หวงอะ ชอบหวง ชอบหึง ชอบหวง ชอบควบคุมค่ะ ชอบ อืม มันไม่ได้เป็นการในเชิงแบบว่า ชอบควบคุมแบบชอบสั่งให้คนนั้นทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ แต่ว่าคุณด้วยความที่หวังดีนั่นแหละ คุณก็เหมือนแบบว่า เออ แนะนำอย่างนี้ดีกว่า แนะนำให้เพื่อน แนะนำให้คนรอบข้าง ทำแบบนั้น ทำ ทำแบบนี้ เพื่อนหรือว่าคนรอบข้างของคุณกลายเป็นรู้สึกว่า อึดอัดอะ รู้สึกว่าทำไมเธอ เธอต้องชอบสั่ง ทำไมเธอต้องชอบแบบว่าแสดงอาการหรือว่าชอบใช้คำสั่งแบบนี้ แต่จริงๆแล้วตัวคุณไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ตัวคุณอะแค่หวังดีกับเพื่อน อืม ตัวคุณเป็นคนที่ตรงค่ะ คำพูดของคุณน่ะมีความหนักแน่น มีความตรง มีความชัดเจน ไม่ชอบพูดอะไรอ้อมค้อม ไม่อยากใช้คำพูดที่อ้อมค้อม ก็สื่อสารกันไปเลยแบบตรงๆนะคะ เป็นคนที่ขี้บ่นด้วยนะ <laughs> เวลาแบบใครทำอะไรไม่ได้ดั่งใจอะ อะละ เริ่มละ เริ่มบ่นละ มา มาดูกันดีกว่านะคะว่าแล้วในเดือนนี้ เดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ย ใครจะติดต่อมาหาคุณกันนะ เขาคนนั้นจะเป็นใครคะที่จะติดต่อมาหาคุณ เป็น Nine of Cups คนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะ อืม มีความมั่นคงแล้วในระดับหนึ่งนะ จากไพ่ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีความนิ่ง ความใจเย็นนะคะ คิดอะไรเป็นเหตุเป็นผล ตัวเขาเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนค่ะ เป็นคนที่เวลาที่จะทำอะไรอ่ะ จะมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆ เป็นคนที่สบายๆ อืม ใครอยู่ด้วย ใครอยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกปลอดภัย รู้สึกเป็นเซฟโซน นึกถึงธรรมชาติอะค่ะ มีความเย็นตา เย็นใจ สบายใจแบบนั้นเลย เขาคนนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่อยากได้คำปรึกษา อยากได้คนปลอบใจ หรือว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เพิ่งอกหัก เพิ่งเสียใจมา บางคนอาจจะไม่ได้อกหักนะ แต่รู้สึกนอยๆ เฟลๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะ จะเป็นใครกันคะ ที่เขาจะติดต่อมา อืม โอเค จากหน้าไพ่นะ คนคนนี้เนี่ย น่าจะต้องมีการรู้จักกับคุณมาบ้างแล้วแหละ น่าจะมีการเคยคุย เคยทำความรู้จักกันมาบ้างแล้ว ที่เห็นจากหน้าไพ่อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้เหมือนกัน เป็นคนคุยเก่า เป็นแฟนเก่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน ที่มีโอกาสจะกลับมาอีก เหมือนกลับมาหาที่พึ่งทางใจอะ เหมือนกลับมาเพื่ออยากให้คุณน่ะช่วยปลอบเขาหน่อย อยากให้คุณน่ะช่วยแบบดูแลหัวใจเขาหน่อย แต่บางคนที่เห็นอาจจะเป็นเพื่อนนะ เออ เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเพื่อนเก่าที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วอะ เออ ต่างฝ่ายต่างแบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วอะ แต่เหมือนช่วงนี้เขาน่าจะมีปัญหา ช่วงนี้เขาน่าจะอยู่ในช่วงที่แบบนอยอะ มันก็เลยเหมือนแบบว่า เออ เป็นช่วงเวลาที่ได้กลับมาคุยกัน ได้กลับมาฮีลใจให้กันและกันอะไรอย่างนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเป็นเพื่อนเก่าได้นะ คนเก่าได้ แฟนเก่าได้เช่นกันนะ